คอนเสิร์ตเหรอ
รอได้ครับ สบายๆทุกคน
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเดือนนี้ป่ะ
อะไรนะ
คอนเสิร์ตเจฟอ่ะ
เอ่อยี่สิบยี่สิบเอ็ดเมษาโซเอาแล้ว
อ่ะ อ่ะโอ้ยมันโซเอาตั้งแต่วันที่เปิดอะค่ะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจฟบอกว่าเจฟจะไม่รับงานเลยเพื่อที่จะต้องเข้าห้องซ้อม
เอ้ย ครับผม ก็จริง ๆ ก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าจริง ๆ เป็นครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ตแบบ full scale แล้ว สอง วันที่เป็นแบบว่าเอ่อมีหลาย ๆ อย่างมากที่มันใหม่ขึ้น แล้วก็เล่นอัลบั้มของเราเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมีหลายอย่างที่ผมต้องเตรียมตัว เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บทุก ๆ อย่างไว้เพื่อวันโชว์วันเดียวใช่
จริงๆเจฟกดดันมาหลายคนอยากดูมากคนก็ต้องแบบว่าหาบัตรกันแบบแม้มันจะโซเอาแล้ว
จริง ๆ จริง ๆ ผมไม่ไม่กดดันขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆเราทำสิ่งนี้เพราะว่าเราชอบมัน เราอยากให้มันเป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขา enjoy กับมันอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะกดดันตัวเองมาก แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เอ่อกดดันก็คือน่าจะเป็นฝั่งทีมมากกว่าเออจะมีเอ่อการทำงานที่แบบเราต้องเร่งเวลาตรงนู้นตรงนั้นอะไรเงี้ยฝั่งทีมอาจจะต้องกดดันนิดหนึ่งอะไรในช่วงของเรื่องไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ไม่ได้กดดันอะไรใช่
อ่ะ ณวันนี้ความพร้อมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ่อความพร้อมตอนนี้ประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
อีกสามสิบคือ
อีก สามสิบ คือเดี๋ยวมันจะเพิ่มพูนไปตามเวลา
เออ
จนไปถึงครับผม
มันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มาเพราะหลายคนอยากเห็นเราเต้นบ้าง
มี
เออ
ครับผมจะเป็นเราจะเซิร์งหมอลำ ดีดไหอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อันนี้คือพูดแล้วหรือว่า
พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เออจริงๆมันมันจะมีมันจะมี part ที่ที่เซอร์ไพรส์แน่นอน คือ guest ก็แน่นอนเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว แล้วก็ guest สองวันไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์แน่แน่นอนในสองวัน
เออเจฟคิดไหมว่าการเดินทางเราจะมาถึงจุดที่มันประสบความสำเร็จมันพีค
ไม่ไม่ไม่คิดเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้คือจริงๆ การที่คอนเสิร์ตโซเอาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมก็เกินความคาดหวังไว้มากตั้งแต่วันแรกแล้วแหละวันแรกโซเอาแล้วมันเปิดวันสองแล้วมันโซเอาก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าโหตื้นตันมาก แล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีคนที่รอมาร้องเพลงกับเราเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็เอ่อไม่รู้ทำไงแค่อยากทำให้ดีในคอนเสิร์ตครับ
อืมเพราะหลายคนมองว่าถ้าจัดใหญ่อยู่เนี้ยบัตรมันก็จะโซเอาเหมือนกัน
โอ้ก็ <laughs> ก็ขอบคุณสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันครับ
เอา
ครับผมสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเจอกัน
เออ
เจอกันที่
ไอ้หลงเอ้ยเอ้ยแป๊บนึง
สตูผมนี่แหละเออ
ศัตรูเราแคบมันมีความเป็นไปได้มั้ยเพราะหลายคนรู้สึกว่าราชมังก็คือความใฝ่ฝัน
โอ้โห มันก็ยิ่งใหญ่มาก ถ้าถ้ามีโอกาสในในชีวิตหนึ่งของ artist ทุกคนแหละ มันก็ฝันที่อยากจะเล่นในเวทีที่ใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันก็รอดูว่ามันจะมีวันนั้นไหม แต่ว่าก็ตอนนี้เอาคอนเสิร์ตของเราก่อน
เออ
เพราะว่าจะทำให้ดี
ไม่งั้นถ้าพี่ถามอยากให้ spoil คนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วเราอยากให้เขาเตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตนี้ไปดูเรา
กำบัตรให้แน่นๆ
เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่เอาไป
อ้าว
เออแต่ว่ามีชื่อไว้แล้วไม่ต้องห่วง แต่ว่าเออจริงๆหนึ่งเลยก็คืออยากเตือนก่อนเพราะว่าคนหลอกขายบัตรเยอะมาก
เออบัตรผีบัตรเถื่อนอะไรไงบ้าง
เออ ใครหลอกขายบัตรนะ ขอให้ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตอีกเลยตลอดชีวิตนะ แล้วก็ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ถือบัตรไว้ก็เตรียมตัวร้องเพลงในอัลบั้มเพราะว่ามีทุกเพลง เตรียมตัวสำหรับความโชว์ที่เป็นเต็มรูปแบบจริง แล้วก็เตรียมตัวสำหรับ guest ที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเป็นใคร
เออ
แล้วก็อลังการแค่ไหนในในการที่เราร้องกับ guest ด้วยกัน
ทำไมถึงเลือก guest สองวันไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าผมอยากให้ experience ของแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกัน แล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันในแต่ละวันด้วย แล้วก็เขาจะได้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อจากนั้น ในตอนที่นั่งดูโชว์อยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้ว
เออ มันไม่ยากหรอกเพราะว่าหลายคนก็อยากร่วมงานกับเราอยากขึ้นกับเราแล้วเรามีวิธีเลือก guest ยังไง
จริงๆเป็นเป็นเอ่อ อย่างอย่างโชว์ที่แล้วยังมีมิลลี่กับโจอี้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนที่ผมชอบชื่นชอบผลงานด้วยแหละ แล้วก็ตัวผมเองก็มีคนที่ผมชื่นชอบผลงานเยอะแต่ว่าในใน part โชว์ผมมองว่าเขาจะมาเสริมอะไรใน part โชว์มากกว่า แน่นอนว่าเอ่อ สองวันเนี่ยเสริมภาพที่มันไม่เหมือนกันเอ่อแต่ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นทั้งคู่ในแบบคนละแบบเลย ใช่
อืมก็คือกำบัตรไว้แน่นๆอ่า
กำบัตรไว้แน่นๆครับผมอย่าเอาไปทิ้งถังขยะละ
ใครจะไปทิ้งก่อนจะได้ป่ะ
กำไว้แน่นๆนะ กำว่าเอออะไรอย่างงี้
เออ
ครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเจ๊เกลเขาให้เราเป็น number one ผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจ
<laughs> โอ้ยตายแล้วก็คือ
เธอได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่เขาพูดเองว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วน้องทำหน้าอย่างเงี้ย
เออ
เออมันแบบ คือคือดูคลิปนั้นแล้วรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยเออรู้สึกว่าน้องๆก็แบบเออรู้สึก
เออ
ได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า comfortable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออ แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันสั้นคิวซะเหลือเกินครับผม
อ่ะ มันเป็นยังไงกับปากเพราะว่าปากน้องเริ่มแบบว่าอืมแล้วก็แบบอืมพี่เจฟไม่มาอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ <laughs> คือคือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของเอ่อ
ที่เราถือเค้กไปให้
ที่เป็น ที่มาอ่าใช่ใช่ที่บอกว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะอ่า
อ่า
แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลย
อีกคลิปหนึ่ง
ใจบาง
เออเออ
เออครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่
เออ
<laughs> ครับผม
เพราะอย่างว่าอย่างพี่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาดู เอ็ม วีเราเขา
ว่าพี่ไม่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
อุ้ยทำไมอะทำไมอะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังต่อ
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอะเขาเปิด เอ็ม วี ให้ดูนะแต่แค่น้องง่วงน้องหิวนม
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
อุ้ย ทำไมอะเขาเปิด เอ็ม วี นะแม่ชมอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราเลิกพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้ว ไม่ต้องเริ่มอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้ว
อ่า
อ่าพีพีจบแค่นี้นะพีพีไม่มีไม่มีการแบบไปซ้ำต่อว่าเอ้ยพีพีรู้สึกยังไงเออไม่ไม่มีแล้วนะ
อ่า อ๋อ หรือด้วยความที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพีพีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลให้เขาเกลตกต้องทำยังไง
ผมว่าถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคำแนะนำไหนจะช่วยพีพีได้แล้ว
อ๋อ
พีพีแค่ต้องทำใจ
อ๋อ
ดื่มดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอ
อ๋อแล้วพักผ่อนเพียงพอเหรอ
แล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
เอ ออย่าเห็นว่าพีพีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะ
<laughs> ไม่มีไม่มีครับผม
เออ
แต่ไม่ชงให้พี่พีไปร้องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วนะ
เออพอเข้ามาเออให้ซ้อมเพลงนี้
ผมว่าต่อให้น้องเอ่อน้องพีพีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็อาจจะ อาจจะโทษทีนะพีพีนะโอเคโอเค
ตัดเรื่องไม่เหลือใยเลยอ่ะ
ก็คือยอมแพ้ไปเนาะ
เออ
ครับผม
เออพี่อะไรอยากอวยพรอะไรน้องเกล
เฮ้ยทุกคนเห็นผมตีกันอย่างนี้ผมคุยกันอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะ
พี่จะพี่เจมส์คุยได้แบบอวยพรส่วนตัวไหมหรือว่าอวยพรน้องเกลไหมหรือ
อ๋อจริงๆยังไม่ได้มีโอกาสไปเพราะไม่รู้จะ พูดกับน้องเกลช่องทางไหนอะไรเงี้ย
อ่า
เออน้องเกลยังเล่น ไอ จี ไม่เป็นอะเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผมก็จริงๆเอ่อจริงๆอยากให้น้องเติบโตมาเป็นเอ่อ แบบจริงๆเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาเป็น เอ่อคนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็มีคุณภาพคนหนึ่งแล้วก็จริงอยากให้น้องได้เติบโตมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องถูกกดดันจากอะไรหรือว่า influence อะไรที่ที่มันมีอยู่ในในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็แบบว่าเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาดี
จริงๆอยากชวนน้องไปดูคอนเสิร์ตหรือจะซื้อของขวัญให้น้องนะ
น้องอาจจะอายุอาจจะไม่เหมาะหรือจะกลัวจะเสี่ยงเอออาจจะให้น้องแบบว่าดูผ่าน
อ๋อเสียอ่ะ
ไลฟ์แล้วกัน
มีซื้อมีซื้อของขวัญให้ไหมเคย
จริงไม่ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าจริงๆผมว่าจริงๆน้องน่าจะ เอ่อมีครบหมดแล้วนะผมคิดว่าน้องน่าจะมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงแต่ถ้ามีโอกาสก็แค่อยากจะไปเล่นด้วยกับน้องเฉยๆเออเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
โอ้ครับไปสามแซ่บอีกรอบผมเพิ่งไปมานะพี่
ก็นี่ไงแวะก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตไปซ้อมแวะไปสามแซ่บ
อ๋อก็คือเป็น
เออ
guest คอนเสิร์ตก็คือเป็นเกล
เออ
ขึ้นมาร้องงูเขียว
เซอร์ไพรส์เลยนะ
กินตับตุ๊กแก
เออหรือจะร้องให้พี่ฟังไหม
เออผมยังร้องไม่ได้แต่ผมก็ไปฝึกก่อนตอนนี้ให้พีพีฝึกไปก่อน
เออ เออคือไปแต่ว่าร้องไปก็เท่านั้น
ร้องไปก็เท่านั้น
เออ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
แต่งเพลงให้น้องเหรอ ผมแบบ arrangement ดีกว่า Baby Shark เวอร์ชัน Jeff Satur อย่างเงี้ยเออ
เออ
งูเขียวกินตับตุ๊กแกเวอร์ชัน Jeff Satur อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ครับผม
โอเคครับ
เสนอตัวเอาเวอร์ชันพีพีเหมือนเดิม
เออ
ครับผม
สุดท้ายมีอะไรฝากถึงพี่พีไหมสนามนี้พี่พีไม่ต้องมาแล้ว
ผมว่าพีพีน่าจะรู้แล้วตอนนี้ถ้าได้ดูถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกพีพีว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ก็ยังหวังดีเสมอ แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ เออเราเรารู้ว่าเราแพ้เราก็นั่งกินน้ำเฉยๆพอ นะครับผมก็ ขอให้พีพีมีวันที่ดีนะครับผม
อันนี้ขิงเบอร์ไหนคะ
อ๋อไม่ไม่ได้ขิงเลยนะก็ปกตินะฮะ
คือพูดพูดเรียบๆเออ
ก็พูดเรียบๆพูดเรียบๆพูดเฉยๆอะไรเงี้ย พูดแค่พูดความจริงอะพี่มันไม่ได้ขิงอะไร
โอ้โห โอเคขอบคุณครับพี่
พอละ สงสารพีพีละ
ครับ
โอเคขอบคุณครับไอ insert ครับ มาจากไหนเร็วจังเลย
อย่างเร็วอ่ะอ่ะเจฟ
มาจังเร็วเลยอะ
สายตานะครับ โอเคค่ะ